เข้าใจไหมล่ะ การสรรหาหุ่นเพไฟหุ่นเวนนิ่งอ่ะ เข้าใจไหมล่ะ ขากเสลดอยู่ตลอดนะแต่ก่อนคนชื่อแบ้ เข้าใจไหมล่ะ ฮะ เอายังไง ฮะ เอายังไงครับ เอายังไง ใครสำราญธนเพศใช่ไหม มึงมีหรือยังตัวตายตัวแทนอ่ะ เอาด่านออกมาได้หัวหน้ายึดวิมลอักษรนั่นละด่านสุดท้าย มีใครอยากเป็นไหม ไม่มีใช่ไหมถ้าไม่มีก็สงบเสงี่ยมเจียมตัวบ้าง นะ อย่าแบบ คนชื่อเบ้ยิ่งตัวใหญ่ด้วยบวชมาแขนจงข้างซ้าย ขากเสลดอยู่ตลอดขนาดไม่เคยขากเสลดบุหรี่ก็ไม่ได้ดูดด้วย ใหญ่แบบสำราญธนเพศ มึงอย่าข้ามเขตมึงอ่ะ มึงอย่าข้ามเขตไล่เพศสับหน้ากล้องมึงอย่ามึงอ่ะ ถ้าพวกกูจะทำล่ะ เดี๋ยวนี้กูถามมึงหน่อยถ้ากู Adisak thaneeniam กูไม่เรียนจบมท นิเทศขั้นสูงล่ะ อ่าขออนุญาตกันกันนะอ่า นิเทศขั้นสูงเขาล่อแดกมึงหมดแล้วประเทศไทย ส้นตีนในหน้าหมาแล้วมึงดูดีๆ แผนของมันน่ะเอาออกมาได้วันนี้ไอ้พวกลี้ภัยการเมืองอ่ะ แล้วก็ไอ้พวก นี่ ไอ้ตัวนี้เนี่ย ที่ว่ารู้จักช่องเจ็ดสีนะอ่านั่นแหละเอาออกมา วันนี้เอาออกมามึง ใหญ่แค่ไหนออกมา โอนเข้ามาเข้าร้านค้ากูก่อน นั่นละบอกว่ารู้จักผู้จัดการมวย สากลน่ะอ่า เอาออกมา แล้วเอาขึ้นมาหรอกภาพดาวเทียมน่ะ แล้วแก แกจะตามล่ออีนี่อีนี่ไงนะก่อน ตำรวจเบียร์ตำรวจเออฮอนด้าแจ๊สเออ มึงเอาอะไรน้อยกันจะน่าจะแค่เนย มึงมึงมายืนอยู่ใกล้ๆเล่านี่มา เออนั่นละ แล้วมึงเบ้ยหน้าออกไป แล้วมึงจำได้ไหมวะ จำได้ไหมทุกคนวะ อันนี้ท่าน เพศสร้างข่าว งูเห่าเข้าบ้านสิร่ำสิรวยเจริญ สิรวยสิร่ำสิเจริญบ้านแมงบ่คุย กูบักแอบักอังเนี่ยกูมายืนเบิ่งอยู่เนี่ย เข้าใจไหม คนสัตว์เอามาใส่บ้านมันน่ะ เข้าใจไหม สองคนนี่ซ้ำอ้ายกับซ้ำอ้ายกับใหญ่กูนะได้มันเอื้อท่าน โอแรงอยู่เสีย เข้าใจไหม นะแนทฮันเตอร์อยู่เฉย อย่า เข้าใจไหม แค่สมมติกูเว้าหยอกกันซื่อๆนะสร้างกลน้ำกันนะ อย่าเรื่องนี้ กูนึงไปญี่ปุ่นมาแล้ว นั่นก็ประจักษ์ซื่อๆนะอ่า อย่ามึงอย่าเก่าปิยพันธ์เนี่ยมึงอย่าจับหน้าจอ มึงอย่า อยู่เสือสองเออีนางพิมพ์นางผ้าสิริวัล กับพัชรกิติยาภาอยู่เสือ ออกมาแล้วกูจะแซ่ มึงอย่ามัว หัวแตกมาแล้วประเภทเทียงผัว อย่า กาฬสินธุ์ก็อยู่เสือ เรื่องนี้ มึงสรรหาอยู่ว่าตัวตายตัวแทนวินนิ่ง ฮะ มึงอย่าว่าวิกรมวิกรมประเดช มึงอย่าว่าแพทย์หักหลังบัก mr.adisak thaneeniamn อ่ะ เห็นไหม โอ้ยส้นตีนนะหัวคุ้ยวิกรมวิกรมประเดช เสลียดเข้าใจไหมมึงอ่ะเพศมาดแท้ๆสอบสัมภาษณ์อ่ะคุ้ย สอบสัมภาษณ์กูลูกน้องกูมึงเข้าใจไหม กูผู้จัดการโซนี่เข้าใจไหมทั่วโลก ส้นตีนนะ สันสันหมาคุ้ยวิกรมวิกรมประดิษฐ์ ทำเสลียดกูละมึง เข้าใจไหมงูยางอยู่วันเทศศาสตร์ขั้นสูง บัญชีขั้นสูงเข้าใจไหม ว่าจำเป็นเลย เข้าใจไหมแค่เอ้ยปากเสื้อเอาแค่นั้น มึงชอบว่าแล้ว บักได้จะเบ้าอัดทับกูเข้าใจไหมเข้ามาไอ้ซี่นะ เข้าไม่ล่ะเข้าใจไหม เข้าใจไหม ฮอดกล้องซองหีสูพูดอ่ะเข้าใจไหมนะเข้ามาเข้าไม่ล่ะ ซองมึงโลกมาเล่งนะ มึงอย่าเกาให้มากเพศหมอก็ได้ อย่าตัดขั้วหัวใจกูนั่นละ ออกมา แล้วมันซุ่มใดบ้างแผนก็ไอ้หวัง ซุ่มอยู่แถวบ้านเฮียนมึงน่ะอยากให้มึงโวยไว้เห็นมึงไปติดคุก เป็นหนี้สามแสนว่าอยากใส่ มึงได้คู่มาจากไสวะ